อ้าวนะครับมาก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีด้วยละกันนะครับมาเจอกันต่อกับเกม Fortune Rabbit นี้นะครับมาสำหรับคนนะครับนะโอ้โหมาที่ดูอยู่ตอนนี้เวลานี้ขอกันเข้ามานะครับพี่มาขอเกม Fortune Rabbit หน่อยครับนะเดี๋ยวจัดกันต่อเลยละกันนะครับกับเกมนี้พี่นะมาเติมเข้าไปอีกสามร้อยบาทนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับมาเดี๋ยวเฮียจะมาเล่นให้ดูนะครับว่านะคนทุนน้อยนะครับนะกับเกมนี้นะครับ Fortune Rabbit นี้นะจะเล่นได้หรือไม่นะครับจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับมาซัดกันต่อเลยละกันนะครับไปกันต่อที่ห้าสิบหมุนพี่นะเออเปิดเทอร์โบหน่อยละกันนะครับกับ Fortune Rabbit นี้พี่นะใครที่กำลังมองหาเกมจ่ายเกมแจกเวลานี้ตอนนี้พี่นะบอกไว้ก่อนเลยพี่นะครับอย่าพลาดนะพี่เอออย่าพลาดชมนะเวลานี้ตอนนี้พี่นะเอามาไปกันต่อนะสำหรับคนทุนน้อยนะครับดูไว้ให้เป็นแนวทางได้เลยดอกนี้มาแล้วครับนะสวยๆนะครับขอกันเข้ามาเฮียจัดให้นะครับสำหรับเฮียเสือพาบวกนี้เออนะไปกันต่อเลยละกันนะครับเดี๋ยวขอรุ้นกันไปต่อเลยละกันนะเวลานี้ตอนนี้ไปนะเบ็ดหนึ่งบาทนี้ครับนะไหลสวยรวยใสแบบนี้ นะครับเออยังเหลืออีกสี่หมุนนะยังไม่จบนะพี่เออเบ็ดหนึ่งบาทเราก็เล่นได้เราก็ทำกำไรได้นะครับสำหรับคนที่ขอกันเข้ามานะพี่เออมาขออยากเห็นนะปีนี้เป็นปีกระต่ายนะครับอยากเห็นนะ Fortune Rabbit โดดนะครับมาเออเฮียจัดให้เลยนะครับกับ Fortune Rabbit นี้พี่นะไปกันต่อนะครับเวลานี้ตอนนี้พี่นะไหลสวยๆนะครับขออีกหนึ่งทีแล้วกันนะโอ้โหมาดอกนี้ไหลกันยาวๆไป นะ big win ไหลมาแล้วพี่นะโอ้โหไม่รอช้าต้อง mega win ครับนะไหลกันต่อเลยละกันนะครับมาสำหรับคนที่กำลังมองหาเกมจ่ายเกมแจกเกมแตกเวลานี้ super mega win ก็มาดีฮุกฮุกนะเออมาเล่นมาตามได้นะครับมาปีนี้เป็นปีกระต่ายนะครับมาโอ้โหนะครับไหลสวยๆแบบนี้พี่นะคนทุนน้อยนะครับเล่นที่เดียวกันกับผมก็เล่นได้นะครับฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะ bet หนึ่งบาทเล่นได้ bet หนึ่งบาทถอนได้นะครับรองรับทุกธนาคารนะครับรองรับธนาคาร wallet ด้วยนะครับธนาคาร wallet นะให้เลือกธนาคาร Standard Chartered ไทยมาอีกหนึ่งทีสวยงามดอกนี้ไม่ตามไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับอยากมีเงินกินอยากมีเงินใช้เข้ามาเล่นเข้ามาตามได้นะครับเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะอยากมีเงินกินอยากมีเงินใช้นะครับมาเล่นมาตามที่เดียวกันได้นะครับสำหรับสายปั่นทั้งหลายนะครับมาไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนมานะครับมีแต่ยอดฝากนะยอดถอนไม่เคยมีนะครับลองเปิดใจนะครับดูไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับเล่นให้ดูเลยนะครับกับเกมนี้ Fortune Rabbit นี้นะครับอยู่ในค่าย pg นี้ครับนะเข้ามาเล่นเข้ามาตามกันได้นะครับมาโอเค